สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กสปันจ์เค้กนะคะสปันจ์เค้กนะคะ นี่นะคะ ไข่ขาวที่ตีด้วยมือนะคะ ก็ยังดีค่ะ บีบมะนาวใส่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีครีมออกไข่ขาวนะคะมะนาวนิดนึง น้ำตาล100 กรัมค่ะใส่ลงไปนะคะ ตอนแรกแป้งใช้วิธีเอาไข่ขาวลงไป4 ฟองนะคะแล้วปิดฝาแล้วเขย่าก่อนค่ะปิดฝาดีๆแล้วก็เขย่าเขย่าจนมันเกิดฟองแล้วเราค่อยมาตีอย่างนี้ค่ะใช้เวลาไม่เยอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็เริ่มตั้งยอดได้แล้ว นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำเค้กกันเลยนะคะ เราก็ ผสมแป้งเค้กนะคะใครมีแป้งเค้กก็ใส่นะคะหรือว่าจะแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ130 กรัมนะคะ ผสมแบบว่า กอง ใส่กับผงฟูไว้ 1-2 ช้อนชานะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะใส่1ช้อนชานะคะใส่ลงไป หรือจะ1ซองหรือว่า10 กรัมก็ได้ค่ะแล้วแต่ กลิ่นวานิลาแป้งใส่ไป1ซองเลยนะคะใครมีแบบน้ำก็1ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปนะคะนี่เราก็ผสมไปนะคะ แล้วก็ เราก็ อุ่นไมโครเวฟแต่ขี้เกียจอุ่นไมโครเวฟก็แบบว่านมสดนะคะ เอาเนยจืด60 กรัมผสมกับนมสด60 กรัมนะคะผสม แล้วก็ตั้งไฟนิดหน่อยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็มีไข่แดงนะคะแยกออกจากไข่ขาวอย่างละ4ฟองนะคะ น้ำตาล135 กรัมนะคะ ใส่ไปค่ะ นี่น้ำตาลเราใส่ไปเลยค่ะ135 กรัมกะเอาค่ะใครชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่ค่ะ ใส่ลงไป บ้านนี้สามีชอบหวานค่ะ นะคะ นี่นะคะ เราก็ผสมทุกอย่างเข้าไว้นะคะ เกลือหนึ่ง ช้อนชาค่ะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมเนยจืดลงไปเนยกับนมนะคะที่อุ่นไว้นะคะแล้วก็ไข่แดง4ฟองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไข่4ฟองลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมค่ะ วนตามเข็มนาฬิกาไปเลยค่ะ แล้วก็ เนยที่ละลายไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อย่างละ60 กรัมนะคะเนยกับนมนะคะ นะคะ เดี๋ยวตีทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ แบบว่าไม่มีเม็ดนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ แบบว่าละเอียดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไข่ขาวค่อยๆใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ เนี่ยไข่ขาวเราก็จะตีมือก็ได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆเอาลงไปนะคะตี ค่อยๆตะล่อมใส่กันค่ะ นะคะ ใครชอบรสโกโก้รสอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ นะคะผสมเข้าไปได้เลย ถ้าผสมโกโก้นะคะก็นมอุ่นเมื่อกี้ที่นมผสมเนยอะค่ะก็ใส่โกโก้ลงไปได้เลยค่ะผสมกันนะคะให้มันละลายกันไปเลยนะคะ นี่ นะคะ ค่อยๆตะล่อมไปค่ะ แต่บริหารแขนก็ดีนะคะบริหารมือนะคะ กล้ามแขนขึ้นเลย นะคะ นี่ตีลงไปเลยค่ะ เราตะล่อมไปเรื่อยๆตะล่อมจนมันเข้ากันค่ะ ใครจะเอารสกาแฟรสชาก็อุ่นไปเลยค่ะผสมนะคะแต่นี้จะเนยนมสดนะคะสปันนมสด เนยนมสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราจะอบนะคะเดี๋ยวเราไปผสมกันก่อนค่ะ เราก็จะค่อยๆเทเค้กลงไปค่ะ ใครจะกินแต่แค่สปันเค้กก็ได้นะคะหรือว่าใครจะทำ อบเสร็จแล้วก็ ใส่ครีมก็ได้ค่ะแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ลมนิดนึงค่อยอบนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนอบเสร็จนะคะ อบเรียบร้อยค่ะ คือแบบว่า นุ่มมากค่ะปะ ดูค่ะ โอ้โหเด้งกลับขึ้นค่ะโอ้ แบบว่า สุดๆไปเลยค่ะ นะคะ เค้กนุ่มๆ แต่จะทาครีมให้สามีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะโอ้ คือดีงามมากค่ะดูค่ะ โอ้โห โอ้โหนุ่มๆค่ะ ว่า แป้งนุ่มมากค่ะ นะคะนุ่มๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะสปอนเค้กนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นุ่มๆอร่อยโอ้นุ่มๆนุ่ม ขนาดอบเมื่อวานนะคะยังนุ่มๆอร่อยเหมือนเดิมนะคะ โอ้สูตรนี้สุดยอดค่ะ มาค่ะโอ้โหโอ้โห